บี้ เดอะสกา จากเด็กต่างจังหวัด ผ่านคำดูถูก สู่ยูทูบเบอร์ ห้าร้อย ล้าน จากเด็กต่างจังหวัดพ่อแม่ก็ไม่ได้มีธุรกิจอะไร บี้ เดอะสกา เปิดใจใน Life of Car Bangkok ตามติดชีวิต สี่ ล้อ หลังเข้ามาเรียนในกรุงเทพเข้าสู่วงการยูทูบเบอร์ ถึงตอนนี้มูลค่าบริษัทถึง ห้าร้อย ล้านบาทแล้ว บี้ถ่อมตัวว่าไม่ถึงขนาดนั้น บี้ เดอะสกา วันนี้มีทุกอย่าง เข้าบ้านมาเจอรถสปอร์ตเปิดประทุนซื้อไว้นานแล้ว อยากได้รถที่เป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จ หลังมีบริษัทแล้ว พร้อมโชว์รถป้ายแดงสีทองอีกคัน ไว้รองรับพ่อแม่มาบ่อยๆ จะได้สะดวกสบาย เปิดชีวิตเด็กต่างจังหวัด บ้านฐานะปานกลาง พ่อเป็นอดีตผู้จัดการธกส แม่เป็นครู เจ้าตัวเรียนคอมพิวเตอร์ ฝันอยากเป็นแบบบิลเกต เพราะอยากรวย อยากสร้างอะไรให้กับโลก ระหว่างทำงานบริษัทเป็นโปรแกรมเมอร์ และเริ่มทำ YouTube ยุคแรกๆ เริ่มมีเงินเข้ามา เยอะกว่างานประจำ มีเต้นเพลงของพี่บี้สุกฤษฎิ์ เคยไปเจอพี่บี้ในรายการด้วย ออกมาทำจริงจัง หก เดือน Subscribe ไม่ขึ้น แต่สู้ต่อเหลือเงินในเก๊ะพันหนึ่ง เป็นเงินแตะเอียของแฟนด้วย บังเอิญแฟนเพจส่งคลิปเพลงมาให้ล้อ เพลงกังนำสไตล์ เลยไปถ่ายคลิปใครอยากมาเต้นกับเรา ใช้เงินนั้นมาเป็นค่าเดินทาง คนดูเยอะวันแรกประมาณ สามแสน จากนั้นมีไปออกรายการ มีงานโชว์ มีสปอนเซอร์ Subscribe ขึ้นมาเรื่อยๆ เก็บเงินเปิดบริษัท กว่าจะแสน Subscribe ใช้เวลา ห้า ปี จากนั้นก็ขึ้นมาเรื่อยๆ ล้าน Subscribe เร็วมาก มีทำหลายรายการ ถามว่าเคยโดนดูถูกบ้างไหม บี้เผยว่ามีช่วงแรกๆ มีคอมเมนต์สิ่งที่เราทำบ้าๆบอๆ ไร้สาระปัญญาอ่อน สงสารพ่อแม่ เราก็แค่ทำคลิปตลกๆ ไม่ได้ทำอะไรเสียหาย เขาไม่เข้าใจ และมีญาติผู้ใหญ่ของเพื่อนๆ ไม่เข้าใจยูทูบเบอร์ทำงานอะไร งงไปหมด เลยตั้งบริษัทบอกว่าทำโฆษณาออนไลน์ ตอนนี้มีช่องทำหลายอย่าง เพิ่งเปิดบาร์ แต่ปิดเพราะช่วงโควิด มีลงทุนในกองทุนเพื่อจัดการเงินในอนาคตเรามากกว่า มุมมองใช้เงินจะใช้เงินก้อนใหญ่ เป็นเครื่องเตือนใจว่าเราประสบความสำเร็จ อย่างการมีรถมีบ้าน จะซื้อสิ่งที่ได้ประโยชน์คุ้มที่สุด นาฬิกาไม่ได้มีหลายเรือน จะราคาสูงแต่ใช้ไปตลอด สำหรับคติประจำใจอย่าหยุดที่จะเรียนรู้ ถ้าอยากเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์ ต้องลงมือทำ มีโอกาสทำเงินแบบออนไลน์เยอะมาก ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด